เรามีการพักเที่ยงเนาะเราจะแข่งไปเรื่อยกันแล้วกันเพื่อว่าคนนั้นฝากพูดจากการเรียนกันแล้วกันเนาะนะครับการกินเขาเรื่อยๆพักกันกินเขาได้นะครับหลายหลุมแข่งหลายทีมนะครับไม่ยอมกินข้าวนะครับถ้ากินเข้าไปเป็นไงเพราะว่ากินเข้าไปแล้วตอนเที่ยงปากแก่ๆมานะครับหนังท้องตึงหนังตาก็หย่อนลงหย่อนลงนะครับพายเรือไม่ถึงเส้นชัยนะครับก็เลยไม่กินนะฮะกินแต่พวกน้ำหวานนะฮะกาแฟ บอกแล้วบอกอีก บอกว่าท่านได้ นะครับก็ดูได้นะ ที่ วัดโลกกลางนะเพราะว่าตอนนี้นะครับ เจ้าว่านะแต่ละวัดกำลังจัดเตรียมสถานที่เพื่อที่จะให้พี่น้องบ้านเรานะครับไปร่วมพิธีนะครับภาคกลางคืนเนาะนะครับเมื่อเช้านี้ก็ไปทำบุญตักบาตรนะครับ ลงมาเก็บมาสร้างกันจะนอนกันเพราะเนื่องจากว่าเขาว่าเนี่ยเพิ่นมา เทศกาลออกพรรษาให้เขาวัดเขาว่าในเรื่องเพิ่นมาเพราะว่าไป ดูหมอมาเพิ่นว่าเจ้าบ่เคยเขาวัดสักเที่ยวเพิ่นว่าป้าโตบ่เขาจะให้คุณหมอผมไปตัดหญ้าทุกมืออยู่
จะถ้อยทีถ้อยอาศัย เพราะว่าอยู่ด้วยกันชุมชนเดียวกัน หมู่ที่ 5เริ่มจะ ขี่แรงแซงพาย หัวพายเริ่มจะหนี แล้วก็เตียวไป3 ปีต่อมา 3 ปีต่อมาร่องน้ำแดงครับหมู่ที่ 5นั้นถลาออกมาก่อนเหมือนกับถลาลงเกี่ยวถลาลงหัวเริ่มอุทัย
ดีหรือไม่ดีไม่รู้ละเว้ยระหว่าง3กับ5ต่างคนต่างได้คนละหนึ่งเที่ยวเที่ยวนี้เป็นเที่ยวตัดสินเที่ยวนี้เป็นเที่ยวตัดสิน40 เมตรสุดท้าย40 เมตรสุดท้ายแล้วใจท้ายเริ่มเคาะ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 ใจท้ายเลยเคาะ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 เริ่มจี้เริ่มจี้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 เคาะแล้วเคาะอีกเคาะแล้วไม่รู้ว่ายังไงหมู่3กับหมู่5เที่ยวนี้เที่ยวสุดท้ายเที่ยวนี้สุดท้ายเริ่มจี้ จี้ จี้ จี้
ปรากฏว่าหมู่ 5เราเหมือนกันนะครับบ้านพี่เมืองน้องบ้านใกล้ชิดติดกัน นะครับหมู่8กับหมู่4นะฮะห่างกัน4เท่านั้น นะครับตอนนี้ก็ จับล่องน้ำนะครับเพราะว่าท่านเสมอกันนะสมันเกิดคนละหนึ่งเที่ยวนะ ก็มีการแจกแจงเนาะนะครับ ว่าใครจะยืน ล่องน้ำไหน ก็อีกกันก็รอกันแล้วกันเนาะ นะครับแต่ตอนนี้ผมก็จดจ้องอยู่ที่กลางลำน้ำนะครับลำน้ำหนองขุหลุนะครับซึ่งมี หอไตรนะครับกลางน้ำนะครับ เป็นหอไตรที่บรรพบุรุษเราสร้างเอาไว้
เสียงปรบมือด้วยครับปรบมือให้ด้วยระหว่างชุมชนหมู่ที่ 3 แล้วก็ชุมชนหมู่ที่ 5 ครับ ส่วนท่านที่แพ้ไปก็ไม่เป็นไรครับถือว่าท่านทำหน้าที่ได้ดีที่สุดแล้วปีนี้ปีหน้าก็ว่ากันใหม่ ครับ ส่วนเงินค่าชักลาก 2,000 บาท ถ้าท่านไม่มารับที่กองอำนวยการ เงินจำนวนนี้เราจะถวายวัด 100 บาท
เพิ่นถวายวัดเพิ่นถวายวัดไหนบอกขาน้อยเลยเด้อครับที่ไม่เป็นสังกะลี
ที่เหลือ วัดศรีโพชัย อีก 1,900 บาท ให้อาจารย์ธนู
แจ้งหน่อยครับ
ผลการจับฉลากระหว่างหมู่8กับหมู่4นะครับ ไส้เงินหมู่8ได้ลูน้ำแดง พรแม่ย่าสินยานหมู่4ได้ลูน้ำเงินนะครับเป็นน้ำที่3น้ำตัดสินครับ
ครับ นิ่งแล้ว กรรมการณจุดปล่อยสั่งลูกเรือทั้ง18 ชีวิต
เรือพร้อม คนพร้อม กรรมการพร้อม
เจ้าหน้าที่เทศบาลกินข้าว
คนภาคยังไม่พร้อม
กินเข้าไป
ยำยำยำโลดเขาเนี่ยกับใครทั้ง 20 คืนวัด
ส่วนผู้บรรยายกับเจ้าหน้าที่ตำรวจจัดการ
ว่า
เราจะไม่กินข้าว
มันสิบ่จ่อยบ่แห้งจ่อย
แม่นบ่ได้บัง
อักษา
ออกมากันแล้วครับตอนนี้
ออกมาเรียบร้อยท่านผู้ชมที่เคารพทุกท่านครับหลังจากที่คุณยายบอกมาเที่ยวขับมากระจุกเอาที่ว่าแม่ย่าสิเหียดบ้านเลขที่4หมู่ที่4หมู่กอนนอนเขาบอกว่าได้รองน้ำสีน้ำเงินเป็นจะได้เปรียบตามฝุ่นตลบลงสนามพุ่งทะยานออกมาอย่างมาใกล้ผู้บรรยายเนื่องจากว่ามันกำลังจะเป็นหม้อให้จะวางผายออกมากับรองน้ำที่หนึ่งเอาไว้เฮ้ยเสื้อตกใจที่มันเป็นกลางสมัยตกกลางมันตะบนแข็งเจ็ดคูณดอกจานประหารใจตรงนี้ว่ารองน้ำที่หนึ่งปีขึ้นมาก่อนแสงเงินหมู่8จะแซงได้หรือไม่ได้
จะแซงได้หรือไม่ได้โดยดูกันต่อไปหัวเพียงหัวจะคู่ขี้สูสีกันมาน้ำแต่กระเซ็นเห็นคู่หอยปุ๊บไปนี่นี่นี่หนีเป็นนี่ก็ต้องหนีหนีไม่ออกบอกใครก็ได้ใครออกมาเป็นหมูใครออกมาเป็นจ่าเป็นผู้ว่าแล้วก็นายอำเภอใส่
ได้ว่าไงสายเงินสายเงินสาวใจเย็นสาวใจเย็นต่างคนต่างมีต่างคนต่างคุณต่างคนต่างสาวมึงไงสาวเอา มึงไงสาวได้สาวเอาจวด จวด จวดเข้าเส้นชัย
แล้ว
เสมอกันนะครับเสมอเกินนะครับคนละหนึ่งเที่ยวนะครับพรพันโตจากคนละอำเภอเขมอำเภอนาตาล นะครับนะครับที่อ่างลอยฟ้านะครับก็เสมอกันคนละเที่ยวก็ตามกันมานะครับ ก็เสี่ยงโชคเสี่ยงกันนะครับเสี่ยงแรงกันก็แล้วกันเนาะนะครับร่องน้ำ ครับไม่แจ้งเตือนเราก็แล้วกันนะครับเดี๋ยวตัวนี้
เที่ยวนี้เที่ยวพิเศษที่สำคัญครับ ทีมงานของ
เดี๋ยวช่วงในช่วงนี้ครับ พิเศษจากนั้นใช่
เชิญชวนค่ะพี่น้องบ้านเฮาค่ะลุกขึ้นก่อน
เรียบร้อยแล้วเก็บเรียบร้อยแล้ว
โหยอดหัวใจตลอดหมอลำเด้อพี่น้องเด้อ รูดซิปดีๆนะจ๊ะรูดไม่ดีเดี๋ยวมันจะรูดปิ้ง ฟังนะคะจาก คุณพ่อเจ้าภาพของเราด้วย ขอบคุณไอไฟหลายๆเด้อ คุณรอบเยอะรอบเก็บ
ตอนนั้นตกลงเรือน้ำโขง12เดี๋ยว ลบออก2ใช่ไหม ลบออก3นะ เหลือ9นะ9เพราะฉะนั้นใครจะอยู่ใครจะไปนะดูนี่คู่ขี้สูสีนะเรือสองลำนะจากประตูนะ แล้วก็อีกหนึ่งไฟฟ้านะเป็นเรือ เก้า นะของประตูเป็น เรือพาย12นะแต่ลดลงให้เหลือ9นะให้เท่ากัน นะตามกฎกติกาเพราะฉะนั้นใครจะนะครับเปิดน้ำหนักหรือว่าต่อให้นะก็รวมกันแล้วกันนะครับเพราะคู่นี้ นะครับสูสีกันนะสูสีกันนะเพราะว่าชนะมาคนละลงแล้ว
ฝีพายเท่ากันครับลูกพายคู่ขี้สูสี
มันต่างกันที่เรือ และความเร็ว ที่สองนี่ต้องยาวกว่า9ใช่ไหม
เพื่อพิเศษที่สำคัญครับผู้บรรยายไม้ที่หนึ่งครับเป็นคนที่หน้าตาดีที่สุดในทีม
โดยเฉพาะเสื้อลาย
จะดูสิว่า
เทพอนุวัฒน์สยามนาวา เป็นเรือที่มาจากบ้าน นะดรสนอง ตำบลนาแวง บ้านทรายทองจังหวัดปาเลสไตน์
ลงพายลงเรือครับ
ของเลยนะครับ
ออกมาแล้วครับ
ต้นคุณพร
เหนือฟ้ายังมีเมฆ เหนือเมฆยังมีก้อนเมฆ เหนือก้อนเมฆก็ยังมีขี้เมฆ 3 ปีต่อมา